สอนลูกได้ว่าเพราะฉะนั้นแม่อบรมสั่งสอนด้วยความรักเพราะฉะนั้นคือฟังแม่ถ้าหากว่าไม่อยากผิดพลาดอะไรแต่ว่าไม่ใช่เรื่องผิดปกติ
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่เป็นเรื่องของมนุษย์ที่ต้องอยู่ด้วยกันอยู่ได้อยู่ไม่ได้
ค่ะ
หาคำตอบของแต่ละคนมันหาได้แม่ไม่ต้องห่วงเนาะไม่ต้องห่วงค่ะพูดในความเป็นจริงแต่ว่าขอให้เป็นภาษาและวิธีที่เหมาะกับวัยเขา
ค่ะ อืม ค่ะ
เด็กปัจจุบันเข้าใจได้ทุกอย่างไม่ได้มีเราบ้านเดียวที่ที่ที่มีมีปัญหาเรื่องแบบว่าแยกทางกับสามีไม่ได้มีเราบ้านเดียวไม่ต้องห่วงเรื่องเรื่องอย่างที่บอกว่าเรื่องเพื่อนไม่มีแล้วค่ะไม่มีใครมานั่งล้ออะไรแล้วอืมนะแม่สบายใจได้
อืม ค่ะ อืมใช่ค่ะ ค่ะ โอ้โหจริงๆ
ค่ะ
ถ้าปัญหาแบบนี้สำหรับคุณแม่บางคนก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของเขา
อืม
แต่ว่าถ้ามีปัญหากุ้มอกกุ้มใจอะไร
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงค่ะ ก็ติดตาม Modern Mom Experience ของเรา ส่งคำถามมาได้เราตอบให้ตลอดเลยนะคะ
อืม
หรือว่าจะฝากไว้ใน
ค่ะ
mommypedia dot com ก็ได้เหมือนกันนะคะ
อืม
มาถึงอีกหนึ่งคำถามค่ะ ในเว็บบอร์ดเหมือนกันนะคะ ถามมาว่าลูกชายวัยเจ็ดปีค่ะ มีพฤติกรรมที่ดื้อมาก <laughs> ดื้อจริงๆ ดื้อชนิดที่
ชื่อไม้ป่ะคะ <laughs> ไม่ใช่คน
เอาอีกแล้วเหมือนกันอีกแล้ว ดื้อชนิดที่ทุกคนส่ายหน้าเลยค่ะพี่นุ่น พูดอะไรก็ไม่ฟังนะคะยกเว้นแต่กับคุณพ่อและคุณแม่
ค่ะ อืมอืม อือหือ
เพราะว่าเราเสียงดังแล้วก็ตีลูกดุใส่ลูกจริงๆ เมื่อก่อนลูกเราไม่ดื้อขนาดนี้ค่ะ
อืม
แต่เปลี่ยนไปหลังจากมีน้อง
อันแน่
อืม ตอนนี้กำลังปรับพฤติกรรมกันใหม่ โดยเราเริ่มจากตัวเราก่อนก็คือใจเย็น รับฟังลูกมากขึ้น ไม่ตะคอก ไม่ตวาด หรือว่าตีลูกค่ะ แล้วก็ดูว่าทุกอย่างเหมือนจะเป็นไปด้วยดีขึ้น ยกเว้นบางครั้งที่ยังออกอาการดื้ออยู่ แต่เมื่อเวลาที่ลูกไม่ได้อยู่กับเรา ลูกเราดื้อตาใสเลยค่ะ โกหกเก่ง รังแกคนอื่น ยอมรับว่าที่ลูกเป็นแบบนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าสองปีหลังที่มีน้องคนใหม่ขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้เอาใจใส่เขาเหมือนเดิม ตอนที่มีเขาเป็นลูกคนเดียว เพราะว่าน้องก็ยังเล็กอยู่
อืม
แต่ว่าตัวเองก็ยังคงคุยไถ่ถามพาลูกไปเที่ยวซื้อของที่เขาอยากได้ตามโอกาส ก็จะทำยังไงดีคะ เพราะว่าไม่อยากให้ลูกโตไปเป็นปัญหาสังคม
อืม
รบกวนขอคำปรึกษาหรือว่ายังไงก็ตำหนิได้ทุกอย่างเลยนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้ลูกเราไม่โตไปเป็นปัญหาสังคม
<laughs>
เพราะว่าตอนนี้คนข้างบ้านเนี่ยเขาก็แนะนำให้ไปอยู่โรงเรียนประจำ
ไอ้ย่า
ส่งลูกไป แต่ว่าตัวคุณแม่เองคิดว่ามันจะทำให้เขารู้สึกว่าโดนทิ้งไปมากกว่านี้หรือเปล่า <laughs> ค่ะ
<laughs> โดยส่วนตัวนุ่นนะคะอันนี้ส่วนตัวนะคะ
ค่ะ
ไม่แนะนำให้ออกไปจากอกเรา
โรงเรียนประจำ ค่ะอืม
นะคะไม่อย่าไปผลักภาระให้คนอื่นเลี้ยงค่ะเราแก้ปัญหาเองได้ไม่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 ยากนะคะทุกบ้านมีปัญหาคุณแม่นะคะทุกบ้านมีปัญหาแล้วแต่แตกต่างกันไปทุกปัญหามีทางออกด้วย
ค่ะ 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 วัยเจ็ดขวบนี้ ค่ะ เจ็ดขวบนี้ปหนึ่งเนาะใช่ไหมคะ
แล้วก็ ปหนึ่งแล้วก็น่าจะเป็นพระเอกมาตลอดเวลาด้วยตัวคนเดียวเนี่ยมาห้าปี
อื มค่ะ
นะคะก็
ค่อนข้างนานเลยห้าปี
เห็นใจเขานะคะเพราะว่าเขาเคยได้เต็มที่เต็มที่เต็มเปี่ยมเต็มร้อย full option นะว่าอย่างนั้นอยู่ดีๆวันหนึ่งห้าปีผ่านมามีคนต้องมาแชร์
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
คือ เท่าที่เคยเห็นเพื่อนเพื่อนที่มีปัญหานี้นะคะ ให้เขามีส่วนร่วมในการช่วยดูแลน้อง
ค่ะ
ให้เขาเข้ามาหากัน
ค่ะ
เพื่อนเนี่ยเป็นแม้กระทั่งว่าพี่เนี่ยอายุสิบกว่าแล้วค่ะคุณแม่เพิ่งมีลูกเล็กเลยอย่างเงี้ยแอบห้ยิกน้องอะไรเงี้ยแล้วบอกว่าเคยให้พี่ช่วยเปลี่ยนแพมเพิร์สไหมล่ะไม่เคยรู้แต่ว่าเออไม่เอาไปเอาไปไม่ต้องมายุ่งตรงนี้เดี๋ยวทำน้องเจ็บนั่นนี่ก็ดันไปแยกความสัมพันธ์เขา
ค่ะ โอ อืม อืมค่ะ ค่ะ อ้อ อื
ให้เขารู้สึกว่าเขาพ่อแม่เนี่ยรู้สึก
ม ค่ะ
เป็นเจ้าของจริงๆแล้วมันก็เหมือนเหมือนเหมือนเขาว่าเป็นเจ้าของอะนะคะแต่ฟังดูรุนแรงหน่อยคือลูกเกิดมาเนี่ยมันก็ลูกของเราใช่ไหมก็ให้เขารู้สึกว่านี่น้องของเขาให้เหมือนกับที่รู้สึกว่านี่ลูกของเรา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาจะให้เขามีส่วนช่วยรับผิดชอบช่วยรับผิดชอบดูแลน้องชื่นชมเวลาที่เขาทำดีกับน้อง
ค่ะ ค่ะ
ดึงเขาเข้ามาอยู่ด้วยกันค่ะอ่าจริงๆคือจริงๆแล้วมันดูมันเหมือนเป็นสิ่งเล็กๆนะแต่ว่ามันมันแผ่ขยายไปถึงเรื่องอื่นๆในเรื่องจิตใจ
ค่ะ
นั่นเขาก็จะเห็นความสำคัญเขาละอุ๊ยอุ๊ยฉันสำคัญนะน้องเป็นอย่างนี้อุ๊ยฉันต้องทำอันนี้นะแม่ชมฉันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองดูเจ็ดขวบไม่สายเกินไปค่ะ
อา อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ลองปรับปรับบรรยากาศในบ้านใหม่กิจกรรมต่างๆให้เขามีส่วนร่วมทุกอย่างไม่ว่าจะแบบเอาไปช่วยแม่ชงนมหน่อยแล้วแล้วแม่ไม่ทันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะลองดูค่ะลองดูนุ่นว่าไม่ยากแล้วเขาจะกลับมากลับมารู้สึกว่าบ้านเนี่ยไม่ต้องไปไม่ต้องไปเรียกร้องอะไรจากที่อื่น
อืม ค่ะ ค่ะ
ออกคือเด็กนะคะถ้าหากว่าอยากจะให้เขารักคนอื่นรักคนในสังคมคุณพ่อคุณแม่ต้องให้เขาเต็มที่
ค่ะ
การมีลูกหนึ่งคนสองคนสามคนสิบคนทำได้หมดค่ะ
อื
ทำได้หมดให้ได้หมดเด็กทุกคนคืออย่าคิดว่าเด็กต้องเป็นคนเดียวถึงจะได้เต็มที่แล้วจะรักเป็น
ม ค่ะ
มีลูกสิบคนก็ทำให้สิบคนรักเป็นได้ถ้าหากทั้งสิบคนเขารักกัน
อืม ค่ะ
นะคะอืม
เนาะ ทำให้เขาเต็มจากตัวของเขาก่อน
ใช
พอเขาเต็ม่แล้วเขาจะแบ่งปันจากคนอื่นไปได้เองนะคะแล้วก็จริงๆอย่างสมมติอย่างคุณโน้ตเองก็จะเพื่อนยังลูกเล็กอยู่เขาก็จะมีแบบว่าอ่าพอท้องอีกคนนึงก็ให้ลูกอีกคนนึง
ใช่ใช่ค่ะ อืม
ซึ่งก็แบบไม่ได้ห่างกันมากเลยค่ะ ก็จะมาแบบอันนี้น้องอยู่ในท้องนะลูกคุยกับน้องอย่างงู้นอย่างนี้
อืม
คือผูกสัมพันธ์กันตั้งแต่ยังเป็นแบบว่ายังไม่คลอดออกมาเลย
ใช่ต้องพูดตั้งแต่แรกอืม ใช
แล้วก็บอกให้เขารู้ว่าเดี๋ยวจะมีน้องออกมา
่
พอมีน้องออกมาแล้วอะไรยังไงให้เขาช่วยดูแลยังไงอย่างที่พี่นุ่นบอกจริงๆก็ช่วยได้ใช่ไหมคะ
อะฮะ อืม ใช่ค่ะเพราะจริงๆเรื่องนี้ก็คือเกิดเคยเกิดขึ้นกับลูกชายลูกแต่ว่าลูกชายก็ไม่แปด
ค่ะ
แปดเดือนได้มั้งคะ
อ๋อตอนนั้นแปดเดือนเอง
แล้วก็แล้วก็ใช่ค่ะแล้วก็เริ่มท้องน้องอะไรอย่างเงี้ยเกิดมาตอนนั้นเขาก็ขวบครึ่งแล้วก็เริ่มมีน้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาเนี่ยเห็นชัดเลยว่าเหมือนเวลาใครเดินมาแล้วน้องก็สวยไงแหมอันนี้แอบชมลูกตัวเองคือน้องก็หน้าตาชัดเจนมาตั้งแต่แรก
ค่ะ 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 อา ค่ะ ค่ะค่ะ
มันเหมือนกับหน้าดึงดูด
ค่ะ
ใครมาหาน้องก็เดินผ่านหน้าปลาดไปหาน้อง
อ๋อ โอ้ เจ็บเนาะ <chuckles> ค่ะ
อุ้ยเราเห็นสายตาลูกแล้วก็เลยต้องพูดเลยอะไรเงี้ยจนแบบเราก็พยายามประคองตรงนี้มาตลอดนะคะจนปัจจุบันเนี่ยก็ยังต้องพยายามประคองอยู่เพราะว่ามันก็ยังมีคำพูดว่าใครน้องอ่ะสวยใครก็ให้อภัยน้องผืมมีแต่คนว่าผมอย่างนั้นโง่โอ้น้องไม้แม่พูดเรื่องนี้กับหนูมาตั้งแต่เกิดแล้วมั้งเนี่ยตั้งแต่น้องเกิดน้องไม้เข้าใจจริงๆเป็นความน้อยใจบางครั้งในบางอารมณ์อะไรเงี้ยก็พูดขึ้นมาเพราะฉะนั้นคุณแม่ค่ะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยช่วยได้
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม อ ม อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ช่วยได้ช่วยช่วยประคองเข้ามาตั้งแต่แรกแหละเพราะว่ามันคนเรามันน้อยใจเป็นน่ะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ และเด็กก็รับรู้ไวด้วย
ใช่ใช่ให้ความสำคัญเขาอย่างที่บอกแหละถ้าต้องการกิจกรรมร่วมกันให้เขามาเข้ามาหาน้องอืม
ค่ะ อืม แล้วก็อย่างที่พี่นุ่นบอกนะคะ อยากฝากทุกคนเลยอะเวลาไปเยี่ยมลูกคนอื่นเวลาที่เขามีลูกหลายๆคนอะอย่างเช่นถ้าคลอดลูกใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
เอาของขวัญไปให้เขาบ้างสิชิ้นเล็กๆอ่ะใช่ไหมเออ
สมมติถ้าเออ ใช่สมมติถ้าแบบมีอ่ะคลอดลูกคนที่สองยังไงลูกคนโตอยู่ด้วยอยู่แล้วเขาบอกว่าจริงๆนะการเอาของขวัญไปเยี่ยมอ่ะเอาของขวัญไปให้คุณแม่กับลูกคนโตค่ะเพราะคนที่สองเขาจะได้ของจากพี่อยู่แล้วแล้วก็
อืม อืมอือหือ อืม เขาไม่รู้เรื่องหรอก
เขา เขาเพิ่งเกิดยังจะดูดนมแม่อะไรอย่างนี้อยู่
<laughs> ใช่
แต่คนโตมีความรู้สึกนึกคิดมีแบบอารมณ์ความรู้สึกแล้วเพราะฉะนั้นถ้าแบบว่าเขาได้ของเล่นด้วยอะไรเงี้ยก็จะรู้สึก่ดีรู้สึก
อืมอืม ใช ใช่
อ่าเราเป็นพี่นะ
ตอนน้องตอนน้องคลอดเนี่ยนะน้องคลอดเนี่ยกลับไปหาพี่ที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
ซื้อของขวัญไปชิ้นหนึ่งบอกว่าน้องขออยู่ด้วยเอาของมาฝากด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเอ่
เอ อ เอาฝากนี
อเล่นละครไปค่ะคุณแม่
<laughs> ค่ะ
<laughs> นะได้ผลได้ผล
ค่ะก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆในครอบครัวด้วยนะคะ
ค่ะ อือฮึ
เดี๋ยวมาพูดคุยปัญหากลุ้มใจของคุณแม่กันต่อในช่วงหน้าใครมีคำถามอะไรก็ เอส เอ็ม เอส ส่งมาได้นะคะในเรื่องของปัญหากลุ้มใจเกี่ยวกับลูกๆค่ะที่สี่หนึ่งสอง
อืม อืม
สามสามศูนย์สอง สี่หนึ่งสอง สามสามศูนย์สอง และเบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ ศูนย์สอง แปดสามหนึ่ง แปดสี่เก้าสาม โทรศัพท์มาพูดคุยกันได้ในช่วงหน้านะคะ
Modern Mom Experience.
มาสนุกกับแป้งเด็กดีนี่กัน ผ้าหอมสไลเดอร์
ถ้าจระเข้ฟาดหอม ถ้าหอมซาลาเปาคู่
ยิ่งหอม ยิ่งหน้าฟัด กับแป้งเด็กดีนี่เพียวพิงเบอร์รี่ใหม่ ช่วยปกป้องผดผื่นจากความเปียกชื้น มาตรฐานเดียวกับเดิมสแกนประเทศฝรั่งเศส ซินดี้เลือกดีนี่แป้งเด็กดีนี่อารมณ์ดีดี
แป้งเด็กดีนี่อารมณ์ดีดี
ผิวที่ดูนุ่มของลูก แท้จริงแล้วกำลังสูญเสียความชุ่มชื่น ใหม่ จอร์นสันเบบี้โลชั่นสูตรอ่อนโยนพิเศษ เก็บความชุ่มชื่นให้คงอยู่ ให้ผิวหนูนุ่มจริงยิ่งกว่าใคร
Modern Mom Experience.
ยังอยู่กับนนท์นะคะ และก็พี่นุ่นค่ะในรายการ Modern Mom Experience ค่ะ เกือบจะช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะ อย่าลืมส่ง เอส เอ็ม เอส กันเข้ามาบอกกันเยอะๆค่ะว่าปัญหาที่คุณกลุ้มใจเรื่องของลูกมากๆเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ ส่งมาที่ สี่หนึ่งสอง สามสามศูนย์สอง ค่ะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่จะโทรเข้ามาพูดคุยกับพี่นุ่นกันได้นะคะ เปิดสายในช่วงนี้ค่ะ ศูนย์สอง แปดสามหนึ่ง แปดสี่เก้าสาม แปดสามหนึ่ง แปดสี่เก้าสาม นะคะ ทุกสายทุก เอส เอ็ม เอส ก็ลุ้นรับนิตยสาร Modern Mom ค่ะเดือนนี้นะคะ
อืม
ให้กันไปอ่านเลยนะคะอ่ามาต่อกันที่หนึ่งคำถามค่ะ
อืม
ส่งกันเข้ามาแล้วนะคะ จากหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์แปดสาม สามห้าเก้า เก้าเก้า จุดๆค่ะ บอกว่าลูกชอบทำตรงกันข้ามกับที่แม่บอกตลอดเวลาเลยค่ะ แทบจะทุกเรื่องเลยนะคะ เช่น อย่าไม่ทำอย่างนี้นะลูก ก็เหมือนแบบให้เขารีบไปทำมากกว่าเดิมอืม
ก็จะทำ อืมเหมือนไปเร่งเขา
ใช่ค่ะ
ค่ะเรื่องปกตินะคะสำหรับเด็กก็คือชอบทดสอบทดสอบแม้กระทั่งการกระทำทดสอบแม้กระทั่งความรู้สึกของเราว่าท้าทายแล้วจะเป็นยังไงทำอันนี้แล้วจะเป็นยังไงจริงๆแค่
<chuckles> ค่ะ โอ้ อืม ทดลองนะวิทยาศาสตร์นะ
ใช่ค่ะแค่เด็กแบบว่ายืนอยู่บนระเบียงแล้วก็ขอโทษนะคะถ่มน้ำลายลงไปอย่างเงี้ยโอ้โหมันเป็นเรื่องสำหรับคนไทยนี่มันไม่ได้เลยนะคะทำอย่างนี้ไม่สุภาพอย่างงู้นอย่างนี้จริงๆเด็กแค่อยากรู้ว่าน้ำลายอ่ะมันจะตกไปถึงพื้นอีกนานแค่ไหน
<chuckles> ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ทดทดสอบแบบโยนลูกแอปเปิลอะไรเงี้ยเหรอคะอ๋อ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นทุกอย่างไม่ใช่เรื่องรุนแรงคุณแม่อย่าเพิ่งกระโตกกระตากนะ
ค่ะ
เออก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงทุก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 อันคือการเรียนรู้ทุกกิจกรรมที่เขาทำประหลาดประหลาดนี่คือการเรียนรู้เรียนรู้อย่างที่บอกว่าแม้กระทั่งความรู้สึกว่าถ้าทำอย่างนี้จะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ค่อยๆสอนค่ะเพราะว่าเราเนี่ยผ่านมาแล้วไอ้ความรู้สึกกลุ้มอกกลุ้มใจแบบนี้นะคะค่อยๆบอกค่อยๆสอนไป
ค่ะ ค่ะ
ขยันค่ะต้องพูดเยอะจริงๆต้องพูดเยอะจริงๆเด็กสมัยนี้อยู่กับเหตุและผลเดี๋ยวเข้าโรงเรียนก็จะเป็นโรงเรียนแนวที่แต่ละแต่ละโรงเรียนก็จะปรับแนวแล้วค่ะว่าให้เด็กมั่นใจในตัวเองกล้าคิดกล้าทำเพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องตอบคำถามอีกเยอะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะเพราะว่าเด็กก็จะกล้าถามกล้าตอบกล้าคิด
อ๋อค่ะ
แล้วก็กล้าทำมากขึ้น
ค่ะ
นะคะพูดไปสอนไปนะคะรับรองว่าคุณแม่จะเหนื่อยแบบเห็นผลนะคะไม่เหนื่อยฟรีหรอก
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
อา ก็ดูแลกันไปด้วยนะคะ
ใช
ระยะเวลาก็จะช่วยเหมือนกับว่า
่
ความสัมพันธ์ของคุณแม่กับลูกให้ลูกฟังมากขึ้นด้วย อันนี้เกี่ยวไหมคะ
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวมากๆนะคะเด็กที่อยู่ใกล้ชิดแม่แม้กระทั่งแม้กระทั่งที่เรียนที่ที่เรียกว่า
อืม ค่ะ
home school
ค่ะ
นะคะไม่ได้แปลว่าเขาอาจจะขาดในเรื่องของสังคม
โฮมสกูลนี่คือไม่ใช่แบบโรงเรียนจ๋า
ก็คือ home school ก็คือหมายถึงว่า
ในระบบ เรียนที่บ้าน
ออกออกมาเรียนที่บ้านคุณแม่สอนเองมีนะคะเดี๋ยวนี้มีมีหลายคน
อ๋อค่ะ ค่ะ
เด็กพวกนี้อาจจะมองว่าอ้าวแล้วเขาแล้วสังคมอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย
อืม ๆ ๆ
คุณแม่ก็สามารถพาเขาไปในสังคมได้เหมือนกันอันนี้ไม่ได้ว่านี่เป็นอีกอีกอีกทางเลือกหนึ่งนะไม่ได้ว่าแนะนำให้จะต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณคุณแม่คุณพ่อที่เป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
role model เนี่ยนะคะมีส่วนสำคัญที่สุด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหกปีทองเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องพยายามกันนิดนึงเดี๋ยวเจ็ดขวบปล่อยไปเที่ยวเธคเลยค่ะ <laughs> นะคืออยากอยากพูดให้กำลังใจมากกว่าในในหกปีนี้จริงๆแป๊บเดียวนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อ่านะพยายามกันหน่อยอืม
อา ค่ะ อา มาอีกคำถามหนึ่งนะคะ มีลูกชายคนเดียว ตอนนี้ห้าขวบแล้วค่ะ
อือฮึ
เขาชอบเล่นแต่กับเพื่อนผู้หญิง
อือฮึ
ไม่ค่อยมีเพื่อนผู้ชาย กลัวว่าลูกจะมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศ มีวิธีแก้ไขยังไงบ้างคะ
มีคนค่ะมีคนเคยบอกว่าเออเคยเห็นไหมที่เด็กผู้ชายวิ่งไปหยิบตุ๊กตาเล่น
ห้า ขวบ อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีคุณแม่หรือคุณพ่อที่แบบว่าตายแล้วไม่ได้แล้วก็เป็นเรื่องใหญ่ที่อับอายดูอับอายขายหน้ามาก
อืม อื ม
อันนี้มันกลับเป็นในทางตรงข้ามนะคะว่าเด็กยิ่งอยากแอบทำแอบเล่นยิ่งก็เหมือนเมื่อกี้แหละค่ะว่าพอพูดไปในทางขวาก็ยิ่งยิ่งอยากจะไปทางซ้ายเพราะฉะนั้นทำให้เป็นเรื่องปกติลูกชายก็เคยหยิบตุ๊กตาบาร์บี้ของน้องมาเล่นแต่เราก็แอบดูว่าเล่นยังไงอ๋อเหวี่ยง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้ว ค่ะ
เพราะฉะนั้นหยิบบาร์บี้ไม่ผิด
ค่ะ
แต่ว่าเล่นแบบไหนเนี่ยมันดูต้องดูด้วยค่ะว่าเล่นแบบไหนอย่างนี้ถ้าถ้าหากคุณแม่กังวลคุณพ่อคุณแม่กังวลว่าจะเบี่ยงเบนทางเพศหรือเปล่า
อืม ค่ะ
คือมันต้องดูสิ่งแวดล้อมนะคะอีกหลายสาเหตุเลยทีเดียวต้องไปแก้ที่ต้นเหตุค่ะนะ
ค่ะ อืม
บางบ้านคุณพ่ออาจจะเป็นคนนุ่มนิ่ม
ค่ะ
เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยลูกก็มีสิทธิ์ที่จะมีท่าทีแบบนั้นแต่เรื่องการหยิบของเล่นเนี่ยนุ่นไม่ได้เห็นด้วยว่าหยิบตุ๊กตาจะแปลว่าต้องเป็นตุ๊ดอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ใช่แต่อย่าไปยิ่งไปแบบหูไม่ตายแล้วไม่ได้ดูสิเป็นคนอื่นไม่ได้อย่าทำอย่าทำ
ค่ะ ค่ะอืม อ๋อ ค่ะ ค่ะอ่า
ค่ะอื ม
ก็เป็นวิธีที่น่าสนใจมากเลยค่ะพี่นุ่นทีนี้มาถึงฝ่ายหญิงบ้างลูกสาวห้าขวบเหมือนกันนะคะเรียนอยู่ชั้นอนุบาลสาม
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้ไม่อยากไปโรงเรียนเพราะโดนเพื่อนที่โรงเรียนแกล้ง ก็คือแกล้งนู่นนี่บ้างแกล้งเปิดกระโปรงบ้างจะทำยังไงดีคะ ไม่อยากไปโรงเรียนห้าขวบก็อนุบาลสาม
อนุบาลสาม
ค่ะ
ต้องร่วมพูดคุยนะคะ
ค่ะ
การเลี้ยงดูเวลาที่เราให้ลูกไปโรงเรียนก็เท่ากับว่าเราไปให้เขาอยู่ในสังคม
อืม
เพราะฉะนั้นเราเลี้ยงดูในบ้านใส่ใจดูแลเพราะฉะนั้นเวลาไปในสังคมก็ต้องหาคนที่ร่วมใส่ใจดูแลคุณแม่สามารถที่จะเดินเข้าไปแล้วก็ขอคุยกับผู้ปกครองอีกคนหนึ่งที่ทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุยแบบปรึกษากันนะไม่ใช่ว่าแบบว่าฉันจะจะฉะเธอให้ได้อะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่นะคะเพราะเชื่อว่าทุกคนก็รักลูกแล้วไม่มีใครหรอกค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
อยากให้ลูกเป็นตัวป่วนไม่อยากให้อยากให้ลูกแบบเป็นคนไม่ดีในสังคมไม่มีใครอยากให้เป็น
อืม ค่ะ
แต่การที่จะแบบเปิดใจตัวเองแล้วก็กล้าที่จะคุยกันพูดคุยกันแม้กระทั่งคุณครูเองก็ตามอะไรอย่างเงี้ยเราบอกความจำนงเลยค่ะไม่มีใครรู้หรอกว่าเราใส่ใจเลี้ยงลูกแค่ไหนถ้าเราใส่ใจเราเราบอกได้นะคะบอกฝากคุณครูดูหน่อยนะคะอะไรเงี้ยคุณแม่ก็ต้องหมั่นเพียรที่จะเข้าไปพูดคุยสอบถามนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อว่าลูกเป็นยังไงกับคุณครูอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะคือคือเพราะว่าเด็กน่ะจริงๆแล้วการแกล้งกันการทะเลาะกันถือว่าเป็นเรื่องปกตินะไม่ใช่เรื่องรุนแรงที่จะต้องถึงขั้นเอาติดคุกถูกไหมคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เวลาที่สมมติอ่ะอย่างถ้าลูกมีปัญหาทะเลาะกันพี่นุ่นไปที่โรงเรียนแล้วก็เหมือนแบบว่าให้ให้คุณครูเชิญผู้ปกครองอีกท่านหนึ่งมาด้วยเหรอคะหรือว่า
เออ ค่ะ ก็จะพูดคุย ก็อาจจะไม่ถึงขั้นเชิญแต่ก็ถามก่อนว่าน้องคนนี้เคยทำอันอย่างนี้กับคนอื่นๆหรือเปล่าแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ยังไงเข้ามาคุยหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าถ้าไม่ได้เข้ามาคุยเราก็จะเสนอนะคะก็ก็แล้วแต่ก็คือทำให้ได้มากที่สุดอะค่ะอืมเพราะแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ แล้วก็พอมาก็คุยกันเลยว่าจะช่วยกันแก้ปัญหายังไงเหรอคะ
ใช่ใช่ต้องคุยกันเลยแต่ก็มีพ่อแม่อย่างที่บอกนะคะว่ามีพ่อแม่บางคนก็จะไม่ยอมรับว่าลูกฉันทำจริงเหรอฉันไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องก็ต้องกล้าที่จะพูดคุยอะค่ะต้องกล้า
อืม ค่ะ
นั่นแหละนุ่นเคยนะ
ค่ะ
น้องไม้เนี่ยประจำเด็กผู้ชายอ่ะจะมีเรื่องชกต่อยอะนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ก็จะคุยกับคุณแม่บางคุณแม่คนหนึ่งเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีเวลาที่จะ
ดูลูก
ส่งลูกปั๊บก็ไปเลยไงก็ไม่ได้มาพูดคุยกันเหมือนแบบผู้ปกครองปกตินะคะเพราะฉะนั้นก็บอกคุณครูว่าเออคุณแม่ว่างวันไหนอยากอยากคุยจังหรือไม่ก็ขอเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ค่ะอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะค่ะ อืมอืมอืมค่ะ ค่ะ
ก็กลายเป็นว่ากลายเป็นเพื่อนกันคุยกันน่ารักไปเลยอ่ะเพราะว่าโอ้ตายแล้วขอบคุณคุณแม่นะคะที่แบบบอกเพราะว่าไม่เคยรู้จริงๆลูกอยู่บ้านก็คือเป็นเด็ก
อ๋อ ค่ะ